วันนี้จะมาเล่าเรื่องคนโกงที่กลัวความจริง สวัสดีครับเพื่อนผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามาฟังเรื่องราวของกรรมอีกเรื่องหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า กรรมคือเงา ไม่ว่าหนีไปที่ใด เงาก็ยังติดตาม คนโกงอาจรวยได้ชั่วคราว แต่ใจเขาจะไม่เคยหลับสนิทอีกเลย คำสอนนี้อาจฟังดูเหมือนเป็นแค่คำพูดให้กำลังใจคนดี แต่จริงๆ แล้วมันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตของคนมากมาย วันนี้เรามาฟังเรื่องของชายคนหนึ่งที่ต้องเรียนรู้บทเรียนนี้ด้วยวิธีที่โหดร้ายที่สุด จุดเริ่มต้นของลุงปรีชาที่ตลาดเก่าในอำเภอหนึ่ง มีร้านขายของชำใหญ่โตที่สุดในย่าน ชื่อร้านปรีชาค้าข้าว เจ้าของร้านคือลุงปรีชา ชายวัยกลางคนที่ร่ำรวยมากในละแวกนั้น เขามีรถยนต์หลายคัน บ้านสองชั้นหลังใหญ่ และเงินฝากธนาคารหลายล้าน คนในตลาดมักพูดกันว่า ลุงปรีชาเนี่ยทำมาค้าขายเก่งจริง ๆ แต่ความจริงที่ไม่มีใครรู้ก็คือ ความรวยของลุงปรีชาไม่ได้มาจากความขยัน แต่มาจากการโกง ทุกครั้งที่มีชาวบ้านนำข้าวเปลือกมาขาย เขาจะปรับตาชั่งให้น้ำหนักน้อยลง แทนที่จะเป็น หนึ่งร้อย กิโลกรัม ตาชั่งจะแสดงเพียง เก้าสิบ กิโลกรัม ชาวบ้านที่ส่วนใหญ่เป็นคนจน ไม่มีการศึกษา ไม่รู้เรื่องอะไร ก็เชื่อตามที่ลุงปรีชาบอก วันนี้ข้าวของพี่ได้ เก้าสิบ กิโลนะครับ ราคากิโลละ สิบ บาท รวมเป็น เก้าร้อย บาท ชาวบ้านก็เอาเงินไปด้วยความไว้วางใจ ไม่รู้เลยว่าถูกโกงไปร้อยบาท นอกจากโกงตาชั่งแล้ว ลุงปรีชายังกดราคารับซื้อผลผลิตจากชาวบ้าน ถ้าราคาตลาดกิโลละ สิบห้า บาท เขาจะบอกว่า วันนี้ราคาตกนะ กิโลละ สิบ บาทเอาไหม ไม่เอาก็ไปขายที่อื่น ชาวบ้านที่ต้องการเงินด่วนมักจะยอมขายในราคาถูก ลุงปรีชามักจะหัวเราะกับพรรคพวก พวกชาวบ้านนี้โง่เอง ไม่รู้หนังสือ ไม่รู้อะไร ถ้าไม่หลอกพวกมันเราจะรวยได้ยังไง ใช่ครับลุง คนโง่ต้องโดนหลอกอยู่แล้ว เพื่อนขี้โกงตอบพร้อมหัวเราะ แต่ลุงปรีชาไม่รู้ว่า ทุกๆคำหัวเราะ ทุกๆการโกงกำลังสร้างหนี้กรรมที่จะกลับมาทวงคืน วันหนึ่งมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งมาขอทำงานที่ร้าน ลุงครับ ผมชื่อต้นครับ อยากมาทำงานที่ร้านได้ไหมครับ ผมทำงานหนักได้ครับ เด็กหนุ่มชื่อต้น อายุราวๆ ยี่สิบ ปี หน้าตาดูซื่อสัตย์ สายตาใส กิริยาสุภาพ ลุงปรีชามองดู เออ เคยทำงานที่ไหนมาบ้าง ครับ ผมเคยช่วยพ่อแม่ค้าขายที่บ้าน พอดีตอนนี้พ่อแม่เสียแล้ว ผมเลยมาหางานทำที่เมือง โอเค งั้นมาทดลองทำก่อนนะ วันละ สองร้อยห้าสิบ บาท ขอบคุณครับลุง ต้นเริ่มทำงานที่ร้าน เขาขยันมาก ตื่นแต่เช้ากวาดร้าน เช็ดโต๊ะ จัดของ ยกของหนักๆ โดยไม่บ่น ลูกค้าชอบต้นมาก เพราะเขาพูดจาดี สุภาพ ไม่โกงเงิน ชั่งน้ำหนักถูกต้อง แต่นั่นทำให้ลุงปรีชาไม่พอใจ ไอ้หนู เวลามีลูกค้ามาให้ข้าชั่งเอง เข้าใจไหม ลุงปรีชาว่า ครับ แต่ทำไมหรือครับลุง ต้นถาม ไม่ต้องถาม ให้ทำก็ทำ ต้นสงสัยแต่ก็ทำตาม วันหนึ่ง ต้นเห็นลุงปรีชาปรับตาชั่ง เขาเห็นชัดๆ ว่าลุงปรีชาหมุนสกรูใต้ตาชั่ง ลุงครับทำอะไรหรือครับลุง ต้นถามอย่างไร้เดียงสา ไม่ใช่เรื่องของแก อย่ายุ่งไปทำงานของแกไป ลุงปรีชาตอบอย่างโกรธ ต้นเริ่มสังเกตเห็นว่า ทุกครั้งที่ลุงปรีชารับซื้อข้าวจากชาวบ้าน น้ำหนักมักจะน้อยกว่าปกติ และราคาก็ถูกกว่าราคาตลาด เขาเริ่มรู้สึกไม่ดี แต่ไม่กล้าพูดอะไร เพราะกลัวโดนไล่ออก อย่างไรก็ตาม ต้นพยายามช่วยชาวบ้าน โดยการบอกพวกเขาเบาๆว่า คุณลุง คราวหน้าลองชั่งที่ร้านอื่นก่อนนะครับ แล้วเปรียบเทียบดู มีชาวบ้านบางคนฟังต้นแล้วไปชั่งที่อื่น พบว่าจริงๆ แล้วน้ำหนักมากกว่าที่ลุงปรีชาบอก ข่าวเริ่มลือออกไป ลูกค้าเริ่มมาน้อยลง ลุงปรีชาโกรธมาก วันหนึ่ง ลุงปรีชาค้นพบว่าเงินในลิ้นชักหายไปวันละห้าร้อยถึงพันบาท เขาเริ่มสงสัยแต่ก็ไม่รู้ว่าใครเอาไป แต่แล้วความโกรธที่มีต่อต้นทำให้เขานึกแผนการขึ้นมา ใช่แล้ว ถ้าโทษไอ้ต้นข้าก็จะได้ไล่มันออก และชาวบ้านก็จะไม่เชื่อคำพูดของมันอีกต่อไป วันหนึ่ง ตอนเย็น ลุงปรีชาตะโกนเสียงดัง ไอ้ต้น มานี่ ต้นวิ่งมา ครับลุง มีอะไรเหรอครับ เอ็งขโมยเงินข้าใช่ไหม ลุงปรีชาตะโกนดังๆ ให้คนรอบข้างได้ยิน ผม ผมไม่ได้ทำครับ ผมไม่ได้เอาเงินลุง ต้นตอบด้วยความตกใจ โกหกอีก ข้าเห็นเอง เอ็งเปิดลิ้นชักและเอาเงินออกไป ไม่ใช่ครับ ผมไม่ได้เอา ผมสาบานได้ครับ พอเถอะข้าไม่อยากเห็นหน้าเอ็งอีกแล้ว ออกไปจากร้านข้าเดี๋ยวนี้ ลุงครับ ผมทำงานหนักมาตลอด ผมไม่เคยโกงเงินเลยครับ กรุณาเชื่อผมครับ ต้นร้องไห้ แต่ลุงปรีชาไม่ฟัง ออกไป ข้าจะไม่แจ้งความเพราะข้าใจดี แต่ถ้าเอ็งยังอยู่ ข้าจะเอาผิดกับเอ็ง คนที่เห็นเหตุการณ์ส่วนใหญ่เชื่อลุงปรีชา เพราะเขาเป็นคนมีชื่อเสียง มีเงิน ต้นเดินออกจากร้านพร้อมน้ำตา สักวันหนึ่งความจริงจะปรากฏครับลุง ลุงปรีชาหัวเราะเยาะ ความจริงงั้นเหรอ โลกนี้ใครมีเงินมากกว่าคนนั้นถูก หลังจากนั้นลุงปรีชากลับมาโกงชาวบ้านได้อย่างสบายสบายอีกครั้ง
เงินทองไหลเข้ากระเป๋ามากขึ้นทุกวัน เขาคิดว่าตัวเองชนะ แต่เขาไม่รู้ว่ากรรมกำลังเริ่มทวงคืน คืนหนึ่ง หลังจากไล่ต้นออกไปได้สองสัปดาห์ ลุงปรีชานอนหลับ แล้วเริ่มฝันแปลกๆ เขาเห็นตัวเองยืนอยู่ในร้าน แต่ร้านกลายเป็นสีเทาดำ ไม่มีใครเลย แล้วเขาเห็นคนชราชาคนหนึ่ง ใส่เสื้อขาวยาว เดินเข้ามาหา ชายชราคนนั้นมีหน้าตาคุ้นๆ แต่จำไม่ได้ว่าเป็นใคร เจ้าจำเด็กคนนั้นได้ไหม เสียงชายชราดังขึ้น คนไหนผมไม่รู้จัก ลุงปรีชาตอบ เด็กชื่อต้นที่เจ้าใส่ร้ายว่าขโมยเงิน ผมไม่ได้ใส่ร้าย มันขโมยจริงๆ ชายชราส่ายหน้า เจ้ารู้ไหมว่า เด็กคนนั้นเคยช่วยแม่ของเจ้าตอนแม่ล้มที่ตลาด เขาพาแม่เจ้าไปส่งที่บ้าน ดูแลแม่จนแม่สบายดี แต่เจ้ากลับทำอะไรกับเขา ลุงปรีชาสะดุ้ง ผม ผมไม่รู้ เจ้ารู้ แต่เจ้าเลือกที่จะไม่สนใจ เพราะเจ้าอยากได้ผลประโยชน์ของตัวเอง เจ้าโกงชาวบ้านมาทั้งชีวิต และยังใส่ร้ายคนบริสุทธิ์ เจ้าคิดว่ากรรมจะไม่ตามหรือ ใครเป็นคุณ ทำไมมารบกวนผม ชายชราไม่ตอบ แต่ชี้มาที่ตาชั่งในร้าน ลุงปรีชามองไปตามนิ้วชี้ เขาเห็นภาพตัวเองกำลังโกงตาชั่ง กำลังกดราคาชาวบ้าน กำลังหัวเราะเยาะคนจน หยุด ผมไม่อยากดู เจ้าต้องดู เจ้าต้องเห็นว่าเจ้าทำอะไรมา ลุงปรีชาตื่นขึ้นมาพร้อมเหงื่อโชก หัวใจเต้นแรง แค่ฝันเฉยๆเอง เขาบอกตัวเอง แต่ตั้งแต่คืนนั้น เขาเริ่มฝันซ้ำๆทุกคืน ทุกครั้งที่ฝัน เขาจะเห็นชายชราคนเดิม บอกเรื่องเดิม และภาพของต้นที่ร้องไห้ พูดว่า สักวันความจริงจะปรากฏครับลุง หลังจากฝันซ้ำๆหลายคืน ลุงปรีชาเริ่มเห็นภาพประหลาดตอนตื่น ทุกครั้งที่เขาจะปรับตาชั่งเพื่อโกงชาวบ้าน เขาจะเห็นเงาคนยืนอยู่ข้างๆ เงานั้นดูคล้ายๆกับต้น เขาสะดุ้ง หันไปมอง แต่ก็ไม่มีใครอยู่ แค่จินตนาการ เขาบอกตัวเอง แต่เงานั้นปรากฏทุกครั้ง ทุกครั้งที่เขาจะทำผิด บางครั้งตอนกลางคืน เขานั่งนับเงิน ก็จะรู้สึกมีใครมองอยู่ เขาหันไปดูไม่มีใคร แต่ความรู้สึกนั้นไม่หาย ลุงปรีชาเริ่มนอนไม่หลับ กินไม่ได้ น้ำหนักลดลง คนรอบข้างเห็นว่าเขาสูบผอม ตาโบ เหมือนไม่ได้นอน ลุงปรีชาไม่สบายหรือเปล่า ดูสูบผอมไปเลย คนถาม ไม่เป็นไรครับ แค่เหนื่อยๆ แต่ความจริงคือ เขากำลังป่วยทางจิตใจ ทุกคืนฝันร้าย ทุกวันเห็นเงา ไม่มีวันสงบ เขาเริ่มคิดว่า บางทีผมควรไปขอโทษต้น แต่ความหยิ่งผยองของเขาไม่ยอม ไม่ได้ ถ้าผมไปขอโทษ คนจะคิดว่าผมผิดจริง ผมจะเสียหน้า เขาเลือกที่จะเก็บกด เก็บความผิดไว้ในใจ หลายเดือนผ่านไป ลุงปรีชาผอมโชก เครียดหนัก นอนไม่หลับเกือบทุกคืน แพทย์บอกว่าความดันโลหิตสูง หัวใจทำงานผิดปกติ ต้องพักผ่อนเยอะๆ แต่เขายังคงทำงาน ยังคงโกงชาวบ้าน เพราะไม่รู้จะหยุดยังไง วันหนึ่ง เขากำลังชั่งน้ำตาลให้ลูกค้า ลุงครับ ขอน้ำตาล สิบ กิโลครับ โอเคครับ ลุงปรีชาเทน้ำตาลลงตาชั่ง เขามองตัวเลขบนตาชั่ง เก้า กิโลกรัม แต่เขาบอกว่า สิบ กิโลแล้วครับ ราคากิโลละ ยี่สิบ บาท รวม สองร้อย บาท ลูกค้าจ่ายเงินไป ไม่รู้ว่าโดนโกง แต่พอลูกค้าไป ลุงปรีชารู้สึกวิงเวียน เหมือนมีอะไรหนักๆทับอก เขามองไปที่ตาชั่ง เห็นเงาคนยืนอยู่ตรงนั้น ครั้งนี้เงานั้นชัดมาก เขาเห็นหน้าต้น เห็นสายตาเศร้าๆ ไปซะ ไปให้พ้น เขาตะโกน แต่เงาไม่หาย กลับเดินเข้ามาใกล้ๆ ลุงปรีชาถอยหลัง หัวใจเต้นแรง มือสั่น ไป ไป ผมขอโทษ ผมไม่ควรใส่ร้ายเอง ไม่ควรโกงชาวบ้าน ผมผิดจริงๆ แต่มันสายเกินไป เขารู้สึกเจ็บแปลบที่หน้าอก มืดดับไปพร้อมกับร่างกายที่ทรุดลง เสียงตาชั่งตกลงกระทบพื้น ดังก้องไปทั่วร้าน แตกเป็นเสียงเสียง ลูกค้าที่เดินเข้ามาพอดี ตะโกน ช่วยด้วย ลุงปรีชาล้ม คนวิ่งมาดู ลุงปรีชานอนหมดสติ ตาเบิกโพลง ปากอ้าเหมือนจะพูดอะไรแต่พูดไม่ออก รีบเรียกรถพยาบาล แต่ก็สายเกินไป ภายในไม่กี่นาที ลุงปรีชาหยุดหายใจ เขาตายคาร้านขายของชำที่เขาสร้างด้วยการโกงมาตลอดชีวิต ตาชั่งที่ตกลงแตก กลายเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตที่แตกสลาย เพราะการทำผิด หลังจากลุงปรีชาเสีย ลูกชายของเขามาเก็บของในร้าน เขาพบสมุดบันทึกเล่มเก่าๆที่พ่อซ่อนไว้ เปิดดูพบเป็นบัญชีการโกง วันที่ สิบห้า มีนาคม โกงตาชั่งได้ ห้าสิบ บาท วันที่ ยี่สิบ มีนาคม กดราคาข้าวได้กำไรเพิ่ม สามร้อย บาท วันที่ สิบ เมษายน โกงน้ำหนักได้ร้อยบาท รวมแล้วมีบันทึกเป็นหลายร้อยหน้า เป็นเงินหลายล้านบาท ลูกชายตกใจมาก พ่อทำแบบนี้มาตลอดเหรอ เขาพบอีกว่าเงินที่หายในลิ้นชักที่พ่อโทษต้น จริงๆ แล้วเป็นฝีมือของเด็กจ้างคนก่อนๆที่หนีไปแล้ว พ่อรู้แต่เลือกโทษต้น เพราะอยากไล่ต้นออก ลูกชายรู้สึกผิด เขาพยายามหาตัวต้นหลายเดือนผ่านไป เขาเจอต้นที่กำลังทำงานขายของในตลาดอีกแห่ง น้องต้นครับ ผมขอโทษครับ ที่พ่อผมใส่ร้าย ผมเพิ่งรู้ความจริง พ่อผมผิด ต้นมองด้วยสายตาเศร้า ครับ ผมรู้ว่าผมไม่ได้ทำผิด แต่ไม่มีใครเชื่อ ตอนนั้นผมเสียใจมาก แต่ตอนนี้ผมให้อภัยแล้วครับ ลุงปรีชาก็จากไปแล้ว
ผมหวังว่าท่านจะได้ไปเกิดในภพที่ดีกว่า ลูกชายร้องไห้ น้องใจดีจริง ๆ ครับ ครับ พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้จักให้อภัย ผมไม่อยากเก็บความโกรธไว้ในใจ มันทำให้เราไม่มีความสุข ลูกชายให้เงินจำนวนหนึ่งกับต้น เพื่อชดเชยความเสียหาย ต้นรับไว้แล้วบอกว่า ผมจะเอาเงินนี้ไปทำบุญให้ลุงปรีชา หวังว่าท่านจะได้บุญนี้ นั่นคือความใจดีของคนที่ถูกทำร้าย แต่ยังมีหัวใจที่บริสุทธิ์ บทเรียนจากพระพุทธศาสนา เพื่อนๆผู้ฟังครับ เรื่องของลุงปรีชาสอนเราหลายอย่าง หนึ่ง. กรรมติดตาม พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าอยากรู้อดีตชาติให้ดูปัจจุบัน ถ้าอยากรู้ชาติหน้าให้ดูปัจจุบัน ทุกการกระทำของเรามีผล ลุงปรีชาโกงชาวบ้านมาทั้งชีวิต กรรมนั้นตามมา ไม่ใช่ในรูปของคนมาทำร้ายเขา แต่ในรูปของจิตใจที่ไม่สงบ ความกลัว ความวิตกกังวล นี่คือกรรมที่ติดตาม สอง. สัจจะ ความจริง ความจริงอาจถูกปิดบังได้ชั่วคราว แต่ไม่สามารถปิดบังตลอดไป ลุงปรีชาโกงได้นาน แต่สุดท้ายความจริงก็ถูกเปิดเผย สาม. เมตตา ความเมตตา ต้นให้อภัย แม้จะถูกทำร้าย นี่คือเมตตาธรรม พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้จักให้อภัย ไม่ใช่เพื่อคนที่ทำผิด แต่เพื่อตัวเราเอง การเก็บความโกรธไว้เหมือนผือถ่านร้อนแล้วจะขว้างคนอื่น เราเองก็โดนไหม้ สี่. สติ ความระลึกได้ ต้องมีสติในการดำเนินชีวิต อย่าเพิ่งคิดว่าการโกงนิดหน่อยไม่เป็นไร ทุกอย่างสะสม ทุกอย่างมีผล ห้า. สันโดษ ความพอเพียง ลุงปรีชาไม่มีความพอเพียง อยากรวยมากๆ เลยใช้วิธีผิดๆ ถ้าเขารู้จักพอ ทำมาค้าขายด้วยความซื่อสัตย์ แม้จะไม่รวยมาก แต่จะมีความสุขและจิตใจสงบ ข้อธรรมท้ายเรื่อง เพื่อนๆที่รัก การโกงอาจทำให้เรารวยได้ชั่วคราว แต่มันจะทำลายจิตใจของเราเองในระยะยาว ไม่มีใครสามารถนอนหลับสนิทได้ ถ้าหัวใจเต็มไปด้วยความผิด และกรรมคือเงา ไม่ว่าเราจะหนีไปไหน มันก็ตามมา อย่าคิดว่าการทำผิดเล็กๆ น้อยๆ ไม่เป็นไร น้ำหยดเล็กๆ สะสมกันเป็นทะเล กรรมเล็กๆ สะสมกันเป็นกรรมใหญ่ จงใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ จงทำมาหากินด้วยวิธีที่ถูกต้อง แม้จะไม่ร่ำรวยมากนัก แต่จะมีความสุขในใจและนอนหลับสนิท และจำไว้เสมอว่า ความซื่อสัตย์คือทรัพย์แท้ ส่วนความโกงคือหนี้กรรม ต่อให้ร่ำรวยเพียงใด กรรมก็จะเรียกคืนด้วยวิธีที่เจ็บปวดที่สุด สาธุ